ไงทุกคน ผมชื่อแดเนียล ผมอายุ 16 ปี และผม คุณคงจะเข้าใจทุกอย่างเมื่อคุณได้ฟังเรื่องราวของผมแล้ว ผมกำลังเรียนอยู่ที่สถาบันแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำชายล้วนที่มีชื่อเสียง เรื่องที่ผมจะเล่าให้คุณฟังเริ่มต้นขึ้นเมื่อมีเด็กใหม่คนหนึ่งเข้ามาเรียนกับเรา ในตอนนั้นผมยังไม่มีรูมเมท คุณครูจึงจัดให้เขาคู่กับผม มันทำให้ผมผิดหวังมาก แต่เด็กใหม่คนนี้มิเกล กลายเป็นเพื่อนร่วมห้องที่สุดยอด เขาปฏิบัติตัวสุภาพและมีมารยาทดี จริงๆ แล้วเขาก็เท่ใช้ได้เลย เขาทำทุกอย่างพร้อมกันได้อย่างดีเยี่ยม แต่เมื่อเขาเริ่มพูดคุยกับเพื่อนคนอื่นๆ ผมก็ต้องตกตะลึงอย่างมาก สาวๆ คือหัวข้อสุดโปรดของมิเกล ไม่ใช่แค่เรื่องสาวๆ ทั่วไปนะ เขาพูดถึงสาวๆ ที่พากันหลงรักเขา เรื่องที่หักอกสาวๆ และเรื่องที่สาวๆ แทบจะตบตีกัน เพื่อแย่งเขาอยู่เป็นประจำ เขาไม่แยแสเรื่องพวกนั้นเลยสักนิด และผมรู้สึกละอายแทนเขามากๆ แต่ในเรื่องอื่นๆ นั้นเขาเพอร์เฟกต์แล้วเราก็กลายมาเป็นเพื่อนรักกัน พวกเราไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ เว้นแต่การไปเข้าร่วมกลุ่มที่มิเกลมักพูดเรื่องตลก เกี่ยวกับยัยพวกโง่คลั่งรัก ซึ่งเป็นคำที่เขาใช้เรียกพวกเธอ เขายังอ่านข้อความจากแฟนสาวคนล่าสุดให้เพื่อนๆฟังออกมาดังๆ เพื่อเรียกเสียงหัวเราะจากกลุ่มคนที่อยู่รายล้อม ผมไม่ขอมีส่วนร่วมด้วยในเรื่องนี้ แต่นี่ไม่ใช่ปัญหา เพราะมิเกลกับผมยังคงเป็นเพื่อนกัน แต่แล้วปัญหาหนึ่งก็เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด ผมรู้ตัวว่าผมตกหลุมรักรูมเมทเข้าแล้ว และผมก็ไม่ควรเปิดเผยความรู้ที่แท้จริงออกไป เพราะมันชัดซะยิ่งกว่าชัดซะอีกว่ามิเกลสนใจแต่สาวๆ ดังนั้นผมเลยพยายามรักษาระยะห่างจากเขา แต่ผมก็ตระหนักได้ว่าตัวผมนั้นเป็นเหมือนกับเงาตามตัวของเขา เรามีตารางเรียนเหมือนกัน เรียนคาบเดียวกัน และเล่นกีฬาเหมือนกันอีก แถมมิเกลยังเริ่มเปิดใจกับผมมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราพูดคุยกัน ครั้งหนึ่งเขาบอกผมว่าพ่อของเขาเป็นคนส่งเขามาเรียนที่สถาบันแห่งนี้ ทั้งๆที่เขาไม่ยอม เขาบ่นถึงปัญหากับแฟนสาวของเขา โดยน้ำเสียงแตกต่างจากการคุยโม้ต่อหน้าเพื่อนคนอื่นอย่างมาก ครั้งหนึ่งเขาสารภาพว่าเขาคิดถึงหมาของเขามาก ผมลำบากใจมาก ผมแสร้งเป็นเพื่อนที่ดีเพื่อเขา แต่ผมต้องรู้สึกเดียวดายกับความรู้สึกแท้จริงที่มีต่อมิเกล และผมก็ถูกมันเข้าครอบงำ คืนหนึ่งมิเกลได้รับข้อความจากแฟนสาวของเขา ซึ่งเธอบอกว่าเรื่องระหว่างเธอกับเขามันจบลงแล้ว แล้วผมก็คงรู้นะ ผมแค่อยากช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้น ผมเลยพูดว่า ไม่เป็นไรนะมิก ยังไงฉันก็ยังรักนาย แย่จังนายไม่สนใจหนุ่มๆ ฟังนะ ผมไม่ได้โง่ ผมแค่อยากล้อเล่น ผมคิดว่าเขาจะแค่แบบ อ๋อใช่ ฉันรู้ น่าเสียดายชะมัด แต่มิเกลเลือดขึ้นหน้า เขาหน้าแดงและตะโกนว่าผมไม่น่าสารภาพเรื่องน่ารังเกียจให้เขาฟังเลย อาจเป็นเพราะผมนิ่งเงียบมานาน แต่ผมตะคอกกลับ ถ้ามันเป็นเรื่องขำแล้วนายจะมาโกรธทำไมล่ะ หลังจากนั้นผมก็หนีไป พร้อมกระแทกประตู เมื่อผมกลับมามิเกลหลับไปแล้ว และผมก็พลิกไปพลิกมาบนเตียงทั้งคืน นึกเสียใจถึงคำสารภาพที่ไร้เหตุผลของตัวเอง และได้แต่หวังว่ามิเกลจะลืมมันได้ เราไม่มีเรียนในวันถัดมา และผมตื่นสายกว่าปกติ มิเกลออกไปแล้ว เมื่อผมไปถึงสนามกีฬา ผมเกือบหูอื้อด้วยเสียงหัวเราะที่ดังสนั่น สักพักหนึ่งผมก็รู้ว่าเพื่อนๆกำลังหัวเราะเยาะผมอยู่ มิเกลอยู่ข้างหน้าและอยู่กลางเวที และเขาก็กำลังพูดอย่างดัง ว่าก่อนหน้านี้เขาแทบจะจัดการกับบรรดาสาวๆรอบตัว ที่ร้องไห้คร่ำครวญเรียกร้องความสนใจจากเขา แต่ตอนนี้เขายังต้องรับมือกับเกย์ที่ทำแบบเดียวกันด้วย สายตาทุกคู่หันมามองผมและระเบิดเสียงหัวเราะไม่หยุด ผมจึงหันหลังและเดินจากไปด้วยความตกใจอย่างมาก หลายวันผ่านไป เรื่องตลกเกี่ยวกับรักของผมกับมิเกลยังไม่หยุด แต่มันเกิดขึ้นเฉพาะเวลาที่มีคนอื่นอยู่แถวๆนั้น มิเกลกลับห้องเพียงเพื่อเข้านอนเท่านั้น นิ่งเฉยไม่พูดไม่จา ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง การลาออกจากโรงเรียนเป็นเรื่องงี่เง่า และผมก็ไม่อยากจะบ่นอะไร ที่จริงทั้งหมดก็แค่ขำๆ เป็นแค่คำพูด และเป็นมากกว่านั้น ผมต้องเป็นทุกข์ด้วยความสงสัยว่ามิเกลเป็นอะไร ทำไมเขาถึงได้ใจร้ายนัก และผมก็ได้รับรู้คำตอบโดยบังเอิญ ผมกำลังเดินไปตามลำพังในทางเดินโรงเรียน ก็มีเด็กคนอื่นจากห้องอื่นร้องเรียกผม มีเพียงแค่เรา แต่เขากระซิบและมองไปรอบๆ และเขาก็เผยความลับแก่ผมว่าเขาเกลียดมิเกลมานานแล้ว มิเกลเคยเป็นแฟนกับน้องสาวของเขา แต่เขาทิ้งเธอ และเขาก็รู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับมิเกลจากเธอ เขาแค่ไม่รู้ว่าจะใช้มันแก้แค้นให้เจ็บแสบที่สุดได้ยังไง ดังนั้นตอนนี้ถ้าผมอยากจะแก้แค้นมิเกลสำหรับการกลั่นแกล้งของเขา งั้นผมควรถามมิเกลต่อหน้าคนอื่นๆว่าลุงเอริกของเขาเป็นยังไงบ้าง จริงๆผมไม่อยากใช้ข้อมูลนี้เลย ยิ่งกว่านั้นผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องราวเบื้องหลังคำพูดเหล่านี้ แต่เมื่อมิเกลเริ่มการเล่นละครอีกครั้งด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ย ขอร้องผมให้หยุดความคลั่งไคล้ในตัวเขาลงบ้าง ผมจึงพูดสั้นๆว่า โอเคงั้นเราเปลี่ยนเรื่องกันดีกว่า อย่างเช่นเราลองโทรหาลุงเอริกของนายดีไหม และถามว่าเขาคิดถึงนายบ้างหรือเปล่า ผมไม่คาดคิดเลยถึงผลของคำพูดเรียบๆ มิเกลหุบปากทันทีและหน้าซีด คนอื่นๆไม่เข้าใจแต่ก็สังเกตได้และเริ่มถามอย่างติดตลกว่ามิเกลเป็นอะไร พวกฉันก็แค่รู้สึกคลื่นไส้จากคำหวานของเขา เขาพึมพำและรีบจากไป เมื่อผมกลับมาที่ห้องหลังจากนั้น มิเกลพุ่งใส่ผม เขาผลักผมติดกำแพง ด้วยใบหน้าบิดเบี้ยว และถามผมว่าใครบอกผมเกี่ยวกับลุงเอริก และผมรู้อะไรอีก ผมบอกความจริงกับเขา ผมไม่รู้อะไรเลยนอกจากชื่อ และผมไม่ได้อยากรู้อะไรอีก แต่ถ้าเขาไม่ยอมหยุดเรื่องตลกงี่เง่าของเขาแล้วก็ ผมจะพูดถึงลุงของเขาอีกครั้งที่ได้ยินเรื่องตลก เขาจึงปล่อยผมไป และเรื่องตลกนั้นก็หยุดลง แน่นอนเราไม่ได้กลับมาเป็นเพื่อนกันอีก แต่เราก็เรียนจบอย่างสันติ และปิดเทอมภาคฤดูร้อน ปีต่อมามิเกลไม่ได้กลับมาเรียนอีก ผมก็ได้รูมเมทคนใหม่ เป็นหนุ่มร่างอวบช่างจ้อ และในระหว่างที่เขากำลังพูด ผมก็นึกถึงมิเกล และนึกได้ว่าผมไม่สามารถหยุดคิดถึงลุงเอริกผู้เป็นปริศนาได้เลย ผมพบคนที่ให้ชื่อนั้น และขอให้เขาเล่าทุกอย่างให้ฟัง เขาตกลง แต่ผมต้องสัญญาว่าผมจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร และใครเป็นคนให้ข้อมูลนี้ แต่เขาคิดมากเกินไปอย่างไม่มีเหตุผล นี่เป็นเรื่องของผมและมิเกล ก็เมื่อตอนมิเกลยังเป็นเด็ก เขาและลุงเอริกของเขา พี่ชายของแม่ของมิเกลผู้ครองโสดไร้ทายาท ค่อนข้างสนิทกันมาก แต่เมื่อครอบครัวพบว่าเอริกเป็นเกย์ พ่อของมิเกลก็โกรธมาก เขาสั่งห้ามเอริกไม่ให้โผล่หน้ามาที่บ้านของพวกเขาอีก หรือห้ามคุยกับลูกชายของเขา มิเกลพยายามที่จะพูดคุยกับพ่อ และโน้มน้าวให้เขาเชื่อว่าลุงเอริกโอเคนะ แต่พ่อของเขากลับเกรี้ยวกราด และบอกว่าถ้ามิเกลโอเคกับลุงของเขา เขาจะไล่มิเกลออกจากบ้าน และให้ไปเป็นเด็กกำพร้า หนุ่มคนนั้นบอก หัวเราะคิกคัก เนื่องจากเท่าที่เคยรู้จักมิเกลมา เขาเป็นคนที่หมกมุ่นกับความคิดที่ว่าเขาเป็นลูกผู้ชาย และเขาก็เกลียดกลัวพวกรักร่วมเพศขึ้นสมอง ในที่สุดผมก็ได้รู้ถึงความลับอันยิ่งใหญ่ของมิเกล แต่ผมก็ไม่รู้สึกอะไรนอกจากความเศร้า คุณคิดยังไงกันบ้าง มิเกลจะเข้าใจบ้างไหมว่ามันตลกแค่ไหนที่เขากำลังทำแบบเดียวกับพ่อของเขาทำ ช่วยบอกผมในคอมเมนต์ได้ไหม และลองดูวิดีโออื่นๆในช่องนี้ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวของผมครับ